สวัสดิ์แข้งครับ
ก็ถือเป็นสามแต้มสำคัญนะครับ แล้วก็โอเคลูกเกมอ่ะถ้าพูดตรงๆก็โอเคอาจจะอึดอัดหน่อย แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบ ไหลลื่นหรือเกมดีวันนี้อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการ หมุนเวียนผู้เล่นด้วยที่เราพยายามที่จะหมุนตั้งแต่เปิดเลกมาอะไรเงี้ยเพราะว่ามีแมตช์หลายๆเกมให้เราเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็ เอ ซี แอล อีกสำคัญสองแมตช์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็พยายามบริหารจัดการผู้เล่นแล้วก็บริหารแท็กติกมันก็เลยอาจจะ ติดๆขัดๆบ้างแล้วก็พยายามเน้นในในบางช่วงของเกมเพราะว่าเราก็รู้ว่าสวัสดิ์ โคราชเนี่ย มีเกมรุกตัวรุกโต้กลับที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นริมเส้นสองข้างหรือแม้แต่ตัวกลางรุกอย่างดิวสันเองอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะ ประคับประคองก่อนแล้วก็พยายามที่จะเล่นด้วยความระมัดระวังด้วยในการเกมสร้างเกมขึ้นไปแล้วป้องกันเกมโต้กลับเขาด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เกมอาจจะค่อนข้าง secure หน่อยในเรื่อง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 การขึ้นบอลอะไรเงี้ย ก็โอเคครับก็ก็ครึ่งหลังก็มาปรับแล้วก็พยายามที่จะเปิดเกมรุกมากขึ้นซึ่งก็ เด็กก็ทำตามแทคนิคได้ที่มาได้ลูกที่สอง สองหนึ่งก็ ถือว่าถือว่าทุกคนทำหน้าที่ได้ดีในในช่วงที่เราปรับเกมอะไรเงี้ยก็ถือเป็นสามแต้มสำคัญแล้วก็ทำให้เรายังอยู่ใน โมเมนตัมที่ดีหลังจากเราพยายามหมุนเวียนผู้เล่นอะไรเงี้ย
ตอนนี้ต้องบอกว่าทีมอย่างบุรีรัมย์วันนี้แพ้นะ
ครับ
ต้องบอกว่าทรูแบงค็อกอยู่อันดับสองนี่มีก็ก็ถือว่าไล่ตามคะแนนอยู่
ครับ
มองเป็นไงครับกับการที่ต้องไล่บี้กับบุรีรัมย์
ก็พยายามที่จะเกาะไปเรื่อยๆแหละครับพยายามแต่ว่าเราเน้นเกมของเราแหละว่าว่าไม่ให้สะดุดหรือว่าพยายามที่จะเก็บสามแต้มให้ได้ทุกนัดแหละเพราะว่าเราเองเราประเมินแล้วว่าด้วยคุณภาพของบุรีรัมย์ โอกาสที่จะสะดุดมันยากแต่ก็ฟุตบอลนะมันก็เป็นไปได้หมดแล้วเราก็พยายามที่จะมองที่ตัวเราก่อนเพื่อ เพิ่มคุณภาพของเกมแล้วก็ เอาเกมที่มัน make sure ว่าต้องได้สามคะแนนให้ได้อะไรเงี้ยในในเรื่องของการปรับแท็กติกอะไรเงี้ยเพื่อให้ให้ให้ คะแนนเรายังคงอยู่แล้วก็ไล่จี้เพื่อก็หวังลึกๆอะครับว่าว่าอาจจะมีช่วงที่บุรีรัมย์ก็อาจจะสะดุดบ้างอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเราก็ยังยังยัง อะไรอะยังทำได้ตามเป้าหมายอยู่นะอะไรเงี้ยครับ
พูดถึงการที่ต้องเดินทางไปเล่นอย่างถ้วย เอ ซี แอล สองที่ออสเตรเลียดีกว่า
ครับ
เป็นไงครับถ้าการทีมการมองการเล่นของ
ก็เนี่ยแหละเป็นเหตุผลที่เราพยายามในเลขสองเนี่ยเราพยายามที่จะหมุนผู้เล่นทั้งบอลถ้วยเองแล้วก็บอลบอลลีกเองที่ผ่านมาสี่แมตช์ห้าแมตช์เนี่ยก็จะเห็นว่าเราพยายามหมุนผู้เล่นในเกือบทุกๆเกมในบางตำแหน่งด้วยแล้วก็ให้ตัวผู้เล่นหลักๆได้ได้มีโอกาสได้พักด้วยแล้วก็หวังว่าถึงวันที่เล่นกับ เอ ซี แอล อ่ะเราจะมีคุณภาพอ่าเขาเรียกอะไร ความสดของตัวผู้เล่นที่สมบูรณ์จริงๆในวันนั้นถึงไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะได้สักแปดสิบเพราะเพราะว่าอย่างปีที่แล้วมันเตะติดๆไม่มีเวลาพักเลยอะไรเงี้ยแต่เนี้ยเราพยายามที่จะให้นักเตะได้ได้ได้หมุนเวียนและพักแล้วก็มีโอกาสที่ จะเพิ่มเรื่องของความ เรียกสดชื่นในการเล่นนะนะให้ร่างกายมันได้ refresh แล้วก็ได้ลงไปเล่นกับเกม เอ ซี แอล ที่มันคุณภาพสูงๆจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็ก็เป็นเกมหนักพอสมควรเพราะว่าซิดนีย์เองเป็นทีมที่มีผู้เล่น ทุกตำแหน่งถือว่าอยู่ในระดับคลาสของยุโรปได้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็พยายามศึกษาเกมแล้วก็พยายามที่จะวางแผนการเล่นให้ดีในการที่จะไปเยือนแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านอะไรเงี้ย
ตอนนี้ทีมทรูแบงค็อกมีอา บาดเจ็บของนักเตะรบกวนบ้างไหมครับ
ก็มีนิดหน่อยครับแต่ว่าลิวก้ายังเจ็บยาวอยู่เพราะว่าเจ็บหลังอะไรเงี้ยอ่ายังยังไม่ได้มีโอกาสได้ใช้แล้วก็อย่าง ซาก้าเองก็ถูกแบนด้วยแต่ว่ามีอาการ เรื่องของเข่าเก่าแต่ว่ายังไม่ได้เจ็บมากนอกนั้นก็อาจจะเป็นใช้ที่กลับ เจ็บตั้งแต่ ปิดเล็กไปแล้วกลับมาซ้อมได้แล้วแต่ว่าลงซ้อมแล้วก็เจ็บอีกอะไรเงี้ยก็ก็อยู่ในช่วงที่พักฟื้นอยู่นอกนั้นปิงก็กลับมาซ้อมได้แล้วนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ก็ถือว่าผู้เล่นยังอยู่ในสปอตที่เราสามารถหมุนเวียนใช้ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ